มังคลมุตตมัง ปิโตปัตตนังพุทธ สักกะสักกยมุนิสมาอิโตนะเตนะเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุ
มยังพันเต ภัตตา สาธุโนพันเต กัง ทีฆรัตตัง อิตายะเอิน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เดี๋ยวขอเรียน ทั้งพัดลมทั้งภัตตาหารด้วย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตัง
ยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพโพธานังอาคาปะ
ผมนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์นิติกุลนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีนะครับที่ได้มาเปิดงาน ลานนารวมใจบริจาคโลหิตนะครับผมแล้วก็
ลำดับต่อไป
ชีวิตแล้วก็ทำให้ ประเทศเรามีเลือดที่พอนะครับผมเพราะว่าเนี่ยเขาก็จะบริจาคเลือดประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการทำบุญที่ ที่ดีนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับตัวเราด้วยนะครับได้ทำการตรวจสุขภาพครับแล้วก็ หน่วยบริการโลหิตนะครับภาคที่สิบจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมขอบคุณนะครับ
ลำดับต่อไปครับ ขอเชิญคุณ
ทำเค้กขายได้นะมา
อาจารย์เริ่มสนุก
เริ่มสนุกนะครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พี่ทุกคนอย่าเพิ่ง อีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม